อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับในเกมใหม่ของค่าย wemix นะครับ จะเป็นเกม valkyrius นะครับ ซึ่งตอนนี้มี AirDrop อยู่นะครับ ก็จะได้ทุกคนนะครับ คนละหนึ่งเหรียญนะฮะ ถ้าทำนะ อ่ะ ก็ให้เรามานะครับ Pre-register นะครับ ใส่เลขกระเป๋า wemix เข้า Discord นะครับ แล้วก็เข้าไปดูเว็บไซต์ของเกมนะครับ กดเข้าไปนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะมีให้ดูนะ ก็ตัวละครค่อนข้างน่ารักเลยนะครับ นี่ฮะประมาณนี้ เสร็จแล้วย้อนกลับมานะครับ กด continue นะครับ ต่อไปนะฮะ ให้ดู community อะไรของมันนะครับ อ่า เข้ามาดูแล้วนะครับ เลื่อนดู ก็ประมาณนี้เลื่อนดูเสร็จนะครับ ย้อนกลับมานะครับ กด continue นะฮะ ต่อไปจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ ให้เอาลิงก์นี้นะฮะไปแชร์ให้เพื่อนของเรานะครับ เราก็จะได้แต้มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนสำหรับใครที่กำลังจะทำก็เดี๋ยวผมจะส่ง ผมจะวางลิงก์เอาไว้ใต้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ